สวัสดีครับ ตอนนี้น้องปลาวาฬอยู่ที่วัดสะพานสูงนะครับ มีคนมาเข้าแถวกันมากมายเลยปลาวาฬชะเง้อใหญ่เลยว่าเขาทำอะไรกัน อันนี้เป็นบรรยากาศโบสถ์ด้านหน้านะครับ ต่อแถวนะครับ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ถึงคิวน้องปลาวาฬแล้ว ได้ไหว้พระแล้วก็ได้แปะทองด้วยนะครับ ถึงไหม เขย่งนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อย ยกมือสาธุนะคะ แล้วน้องปลาวาฬจะไปทางไหนต่ออ๋อก่อนอื่นทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะ ทุกคนโอ้คนเข้าคิวเยอะมาก น้องปลาวาฬก็จะมาทำบุญนะครับ นี่ติดกองทอดผ้าป่ากันนะคะ ยกมือไหว้ดีมาก ทุกครั้งที่น้องปลาวาฬมานะครับ จะชอบมากกับการตีระฆัง เป็นบรรยากาศข้างๆโบสถ์นะคะ อันนี้จะเป็นวิหาร100 ปี คนเข้ามาไหว้กันเยอะมากปึ๊บน้องปลาวาฬเข้าไปแล้ว นั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กราบพระนะคะ